วันนี้มาเจอคุณยายหัวอกคุณยายมาทำอะไรคะคุณยาย
เริ่มจะเป็นอิสระชั่วคราว
โอ้โหไอคนน้อยกำลังจะออก
เข้าเรียน
อ่ะคนน้อยกำลังจะออกคนที่สอง
จะต้องหาที่เข้าเรียน ฝากเลี้ยง
อ่ะเหลืออีกตั้งปี ไม่ใช่ตอนนี้
เฮ้ยมาดูไว้ก่อน
ดูไว้ก่อนใช่ไหม
ความเขาเรียกอะไรเราจะได้มีความฝันว่าโอ้กูจะได้มีเวลาว่างไง
เริ่มมี จะว่างยังไงคนน้อยกำลังจะต่อ
ก็ต้องว่างหน่อยนึง
วันนี้มาชม
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ก็คือโรงเรียนเก่าของ คุณแม่ก็คือลูกสาวเรา
รุ่นศศิ
วนให้ดูเห็นโรงเรียนหน่อย ใช่
บรรยากาศในโรงเรียนนะคะไปถ่ายคนเยอะไม่ได้เนาะเมื่อกี้
ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้เราเอาแค่ location นี้นะคะ
บรรยากาศข้างใน
สมัยนี้อะไรนะลิขสิทธิ์ <laughs> ฉัน
ลิขสิทธิ์สูง
อันนี้เป็นโรงเรียนเก่าของคุณแม่รุ่นคุณแม่อันนี้ก็มารุ่นลูกแต่ว่าปีนี้ยังเข้าไม่ได้นะคะ
อ่าฮะ เจ้าตัวเล็ก
ต้องปีหน้า
นาวากับน้องนาวากับน้องเจ้านายเกิดปีเดียวกันคนละเดือน
เจ้านาย
หวังว่าจะอยู่ห้องเดียวกันแล้วคู่นี้เขาก็จะทะเลาะกันนะ
ลูกไอ้หลานฉันเก่งนะจ๊ะ ไม่กลัวคนนะ
เดี๋ยวทีนี้ยายก็จะทะเลาะกันเนี่ยหลานตีกัน
โดนขย่ำ <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็น้ามาของผม
ชีวิตในต่างแดนครูบอกว่าโอ้ครอบครัวใหญ่นะฮะนี่คือครอบครัวยายจ๋าเนาะ
โอเค เพราะว่าที่เนี่ยเวลาเราจะมารับเด็กหรือส่งเด็กอ่ะเราจะต้อง
อาศัยกันได้
แล้วเราจะต้องแบบเราแจ้งไว้ว่าเป็นใครไม่ใช่ว่าใครอยู่ๆฉันเป็นญาติก็ให้ฉันมารับมันไม่ได้นะคะเราต้องบอกเขาลุงนะแล้วสองครอบครัวเนี้ยเขาบอกว่า
แจ้ง
ใครมารับก็ปล่อยได้
ใช่ก็จะได้เห็นแก่หน้ากันนะคะ
ใช่ อันนี้ก็เข้ามาใน ของ
บรรยากาศเท้าๆนะคะ
เล็ก
บรรยากาศในห้อง
อันนี้เห็นไหมคะอันนี้ของเด็กน้อยๆ อุ้ยตัวหยังเลยเนี่ย
อ่าฮะเราเอาแค่คนของเรานะคะไม่ให้ติด
ตัวหยังเลยเนี่ย ไม่ได้นะคะ
คนอื่นบรรยากาศในโรงเรียน ไดโนเสาร์ วันนี้มาครบ วันนี้มาครบนะคะสำหรับพ่อน้องนาวาพี่น้องนาวา ดู นี้เราก็ตามลูกหลานเรานะคะ ไอฮอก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 
นี่แหละมันจะเริ่มอาการ2 วันไอ4 วันไข้
บรรยากาศ
ตอนมาเข้าโรงเรียนนี่แหละ
สำหรับน้องนาย น้องนายค่อยบอกว่าสำหรับน้องนายจะไม่นะเพราะว่าเขาติดตอนไปเลี้ยงเด็กแล้วไง
ใช่เห็นไหมคะเขาจะมีสนามเด็กเล่นอยู่ข้างใน
ช่วงหน้าร้อนโอเค
ช่วงหน้าร้อน
นั่นนะ หน้านี้ก็ได้แต่ หน้านี้ก็ได้แต่มอง นายอยู่ที่อบฟังก็ไปรวมกับเด็กลูกคนอื่นเจ็บป่วยบ่อยแต่น้องนาวายายเขาจะเป็นคนเลี้ยงเองนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้ป่วยเนาะสำหรับอยู่กับยายเดี๋ยวมาสัมผัสตอนขึ้นโรงเรียน อาการเจ็บการป่วยแต่
ไม่ได้ จะเริ่มแล้ว
เห็นในวันนี้ในข้อดีของน้องนาวาคือ เข้าคนได้
ไม่ตื่นคน
ไม่ตื่นคน เพราะคิดว่ายายเลี้ยงคนเดียวเนาะ
ยายเลี้ยงมาดี
ไม่หรอกนักเลงเหมือนยายมันไม่กลัวใคร
train มาดี
<laughs> นักเลงเหมือนยายมันไม่กลัวใคร <laughs> เก่งเก่ง
train มาดี เข้าเลยอ่ะ เห็นเด็กอะไรเขานั่นกันอยู่วิ่งใส่เขาอ่ะ
นี่คือ จริงๆแล้วมันวัดไม่ได้หรอกมันอยู่ที่นิสัยของเด็กจดใส
ใช่แต่ว่ามีทุกคนจะพูดว่าโอ้อยู่แต่กับยายอยู่แต่บ้านเดี๋ยวจะเข้าคนไม่ได้
ไม่เกี่ยว
แต่ตอนเล็กๆเขาเป็น
ใช่อันนั้น
เห็นใครไม่ได้ร้องจาก
ใช
ทีนี้ยายก็ต้องคิดวิธีการใหม่ว่าเราจะต้องทำยังไงให้หลานเราไม่กลัวคน
่ อ่า
ไม่งั้นเราจะลำบากเลี้ยงคนเดียวไม่ได้นะคะ
ฮะ อ่า อ่าฮะ
เจอใครนะคะวิธีแก้ง่ายมาก
อือฮึ
เจอใครที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักถ้าเขาหันมาพูดเล่นกับเด็กเราส่งเข้าไปเลย <laughs>
ปล่อยไปเลยใช่ไหม
พี่จะส่งเข้าไปเลยเขาก็จะอยากอุ้มหรือไม่อยากอุ้มเนี่ยเราไม่รู้แต่เราฝึกเด็กพี่คิดว่าพี่แค่ฝึกเด็กว่าให้รู้จักไม่กลัวคน
อ่าฮะ เออ อือฮึอือฮึ ใช่มันก็ค่อยเรียนรู้ไปนะก็ดูน้องนายที่อยู่กับคนแท้ๆน่ะ ยังดูเลย
น้องนาย
ยังติดมือ
ไม่ค่อยใช่น้องนายนี่รู้สึกว่าจะหน้าอายเขาเรียกหน้าบางกว่านาวาเยอะ
เออติดมือก็จะเอาแต่คนโตเข้าใจปะ จะเอาแต่คนโตเพราะคนโตอุ้ม
เห็นไหมแล้วก็มาว่าฉันว่าฉันเลี้ยงหลานแล้วหลานจะติดยาย
ฉันยังไม่ได้ว่า ฉันบ่น
คุณแม่เขาก็บอกว่ายายเอาแต่อุ้มเห็นไหมน่ะปล่อยไปเลย
หันมาหาลูกสาวและพี่น้องค่ะโอ้ยเลี้ยงดีปันใดนะก็ลูกเขาคือเก่า
เราพูดได้ลับหลังเขานี่เน่
<laughs> ออกหน้าจอเลยนะ
ไม่เป็นไร อันนี้มันก็เป็นเทคนิคหรือว่าชีวิตที่ต้องเจอ
<laughs> ใช่ แม่กับลูกบอกเลยลงรอยกันกี่นาที
กูเลี้ยงไม่ดีมึงเอาไปเลี้ยงเองเด็ก
เออเอาไว้ขู่ไว้ในใจถ้าเขาเอาไปจริงๆแล้วเหงานะคนเดียวอยู่
ใช่ ใช่
<laughs> สำหรับยายจ๋านี่รับไม่ไหวเพราะสังขารไม่ได้นะคะแต่สำหรับพี่ปองนี่ว้าย
เตรียมแล้วอีก กี่เดือนแล้วเนี่ยอีกราวๆ4 เดือนหรือ5 เดือนก็จะออกมาอีกหนึ่ง
โอ้โห ให้สมใจเลี้ยงให้เต็มที่บำรุงเยอะๆให้มีเนื้อมากกว่านี้หน่อยนะ
คนนี้ก็กำลังซนยังพูดไม่ได้เลยไอ้คนเล็กก็จะมาแล้ว
<laughs> บำรุงเยอะๆให้มีเนื้อมากกว่านี้หน่อยนะคุณยาย
เดี๋ยวเราจะต้องคบกัน ให้มากขึ้นนะ
ว่า
ช่วยเลี้ยงหลาน
<laughs>
เจ้าต้องมาเราต้องมาคบกันแบบก่อนไง
สังขารยายจ๋าเลี้ยงหลานทีไรน็อกทุกทีนี่บอกโอ้โห
เพราะเมื่อก่อนเราแทบจะไม่ห่างกันเลยนอกจากเวลางาน
ใช่ตอนนี้มาติดหลาน
ใช่ตอนนี้รุ่นหลานก็มาคบกันอีกเถอะเธอเอ๋ย เรามาคบกันอีก
<laughs> ฉันว่างงานให้ฉันไปช่วยเลี้ยงหลานใช่ไหม <laughs> ไปตามเด็กๆไปนะคะทุกคน
เรามาอยู่ด้วยกันอีกไง
ห้องนี้เป็นห้องอาหารนะคะ เวลาเรามารับทำไม่ทัน
ใช่เรามาสายหรือเรามาก่อนเขาจะมาไว้ห้องนี้นะคะ
จุดรวมห้องนี้
ฟังนะ
หรือตอนเช้าส่งก่อน 7 โมงเช้า
ตอนเช้าถ้าเรามาเร็ว จ้ะ
ก็จะเป็นห้องรอรับเด็ก ในห้องนี้นะคะ
ดู โต๊ะดีมากไม่ต้องกลัวหายเห็นไหมคะ
ใช่
นี่
แล้วก็ทำความสะอาด
ไม่ต้องกลัวหายยกก็ทีเดียวเลย
มันติดเลยรุ่นใหม่รุ่นใหม่
ไม่งั้นเด็กไอ้นี่ไงมันจะเด็กมันจะเลื่อนกันไปเลื่อนกันมา
อันนี้เขาพัฒนานะคะของใหม่ของใช้ใหม่เนาะ
แต่ก่อนนั้นยังเก้าอี้ยัง
ใช่เป็นเก้าอี้ธรรมดา ที่นี่เขาเรียกว่าโรงอาหารนะคะของเด็กๆแล้วก็ที่ฝากเด็กตอนสุดท้ายด้วยเนาะ โอ้โหเห็นของฟรีนี่ไม่ได้เลยนะ โอเปน มีอาหารมีเค้กนะคะ มีของฟรีด้วย Gewoon koffie ja Zwart koffie <laughs> Thank you Thank you man เด็กๆมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะพี่น้องคะ ได้ของเล่นเด็กโตเบาๆหน่อยนะเด็กโตอ่ะ สีเหลืองนี่ของเด็กเล็กเหรอ เอ้ย ยา บรรยากาศ ยายปองได้กาแฟแล้วพี่น้องคะ
เอาเราเป็นคนรุ่นใหม่นะคะของฟรีใหญ่พลาด
ของฟรีอย่าให้พลาดด้วย อากาศหนาวๆนั่งจิบกาแฟในโรงเรียนรอหลานนะคะ
กินเร็วๆเดี๋ยวจะไปเอาอีก
พอแล้ว ลูกเขยพี่ปองบอกว่าพาสองสาวมาสมัครเรียน ยายปองภาษาอยู่ไม่ได้ก็จะได้กับหลานตอนนี้แหละ มาเรียนใหม่เราอะรุ่นเรามันเข้าคือหมดแล้วนะฮะ กล้าว่านะกล้าว่าแม่นะ มาโรงเรียนเขาก็มีคุกกี้กาแฟฟรีนะคะทุกคน
เขาก็มีให้ใส่นะคะคุณ
อ่าฮะ
ทีนี้เขาเรียกอะไรภาษาที่ วันนี้เขาเรียกว่า Open Day
Open the โรงเรียนเปิดให้
ที่เปิดให้ชม
บรรยากาศ
เลือกเอา
แม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะไปโรงเรียนไหน
เดี๋ยว ของเนเกิลสพงเปิดวันนี้หรือปะ
น่าจะไม่ตรงกันส่วนมากเขาจะเปิดไม่ตรงกันเพราะอำเภอเรามี2โรงเรียน
แต่ว่าที่ โรงเรียนนี้มันใกล้บ้านเรา
อ่าฮะ
เนเกิลสปงก็อีกโรงเรียนหนึ่งก็ถ้าพูดถึงระยะทางเขาบอกว่าใกล้กว่าอันนี้นะแต่ว่ามัน
ทางเจ้าด้านโน้นใช่ไหม
มันเดินไกลไงมันเดินไกลผ่านทุ่งเข้านา
มันคนละเขต ของเจ้าด้านโน้นเพราะว่าหมู่บ้านค่อยจะมีอีกฟากบ้านค่อยอีกเห็นปะ
ทำตรงนั้นจะมีโรงเรียนหนึ่ง
โรงเรียนอันนั้นของอำเภอ
นั้นโรงเรียนไฮโซ
ใช่ มันก็จะแยกไปในหมู่บ้าน
ถ้าเป็นพี่สำหรับพี่มันก็ต้องเดินไปอีกหน่อย
ไก่สำหรับเจ้าไก่เนี่ย
หลังเจเบ
สำหรับเจ้าไก่สำหรับค่อยตรงบ้านเท่ากัน
ใช่แต่ว่า
เปรียบเทียบเท่าๆกัน
เป็นพี่มันต้องเดินทะลุไป
เนี่ยนะฮะ
เพราะของพี่ตุ๊กอะเขาก็เรียนโรงเรียนนั้น่
ใช
อ่ะโรงเรียนนั้นก็อำเภออะไรนี้นั้นนู้นไพรเวทไม่ใช่เหรอ
อันนู้นไม่เรียกว่า private เขาเรียกว่าโรงเรียนแรก ของอำเภอนี้
เหรอ
อือหือ โอเคนะคะก็เอาบรรยากาศมาชมเนาะรู้สึกมีเพลงตอนท้ายๆยายจิบกาแฟเด็กๆนั่งเล่น
อันนี้เขาซื้อเซอร์ไพรส์ กาแฟฟรีอร่อย
ได้ของฟรี กาแฟนี่หอมอยู่แล้วมันเป็นกาแฟสด
เอาจริงๆอร่อยกาแฟสด
เนี่ย กาแฟต้มเขาเรียกกาแฟต้ม
ที่บ้าน กาแฟแบบ
ต้ม
สดเม็ดไอ้อะไรนะผง
นั่นแหละผงปั่นใช่ เมื่อก่อนนะค่อยติดอันนี้ปู่ทำไงตอนปู่เลิกกินกาแฟค่อยก็เลยไม่กินเพราะว่าทำคนเดียวแล้ว มันก็กินไม่หมดนะคะ
จะต้องไปอีกแก้วหนึ่ง
อันเนี้ยแล้วเขาก็ไม่แรง กำลังพอดี
กินได้ทั้งวัน
ใช่ นะคะนี่คือบรรยากาศยายเจอกันยายปองจะสบายที่ไหนได้คนที่สองกำลังจะตามมานะคะ
แต่ถ้านางไม่ได้ซื้อให้ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรเงี้ยเพราะมันเป็น
ควบคู่กัน สู้ๆคุณยายสู้ๆ
ไอ้ของอันเนี้ย อันนี้พี่กำลังวางไอ้นี่ว่ะกำลังคิดโปรแกรม
ว่า
เราก็ต้องทำตัวเราให้แข็งแรงมาสู้ต่อ
ก็ถูกอยู่แล้วเจ้าอ่ะแล้วสองคน
กำลังดูโปรแกรมอะไรนะฝึกขา ใช่ไหม
นะฮะ
ฝึกขาให้แข็งฝึก
อ่าฮะ
แขนตรงนี้ให้แข็ง
เพราะว่าเจ้านี่ไม่ต้องกลัวนะเจ้าจะได้จุ้มอุ้มเหมือนแฝดเลยนะ
อีกคนนึงก็ขี่หลังอีกคนนึงก็อุ้มหน้าอย่างเงี้ย
ว้าย
ใครมา เดี๋ยว นี่คือชีวิตที่อยู่ต่างประเทศ
อ่าฮะ
รอญาติมาน้อยใช่ปะ
อือฮึ
ญาติมาน้อย แต่ถ้าอยู่เมืองไทย เราก็ เอ้ย คนนู้นเอาไปคนนี้เอาไปแล้วอยู่นี่ใครจะเอาไปวะ
ใช่ อันนี้ก็อาศัยกันอย่างศศิน้องพลอยก็เปลี่ยนกันดึงเปลี่ยนกันเลี้ยงนะคะนี่ก็ช่วยกันอยู่สองคนเนี่ย ครอบครัว ต่างแดน
ชีวิตต่างแดนลำบากไหมดีไหมดี ลำบากไหม ถ้าพูดถึงเนี่ยความรับผิดชอบในครอบครัวเนี่ยมองดูงานมันเยอะ เหมือนลำบาก แต่ว่าสำหรับพี่มันก็เหมือนธรรมดาเพราะว่าเรารับผิดชอบแค่ครอบครัวของเรา
มันได้ความอบอุ่น
คือครอบครัวของเราก็คือครอบครัวของเราก็คือครอบครัวตรงเนี้ยแต่ถ้าที่เมืองไทยน่ะ แหล่ เขาเรียกอะไร
มันหลายเสียงแตกระแหง
มัน ใช่ เหมือนสนุกสนานชีวิตเหมือนสบายมีญาติเยอะอะไรก็จริงแต่ว่า ญาติก็เยอะเข้ามา
ปัญหาก็เยอะเพิ่ม
ปัญหาก็เยอะเพิ่ม
อันนี้นี่จบอยู่แค่เราและลูกนะคะไม่มาก
แต่ต้อง ใช่ถ้าฉันไม่พออย่างคุณนายจ๋าถ้าฉันไม่พอใจเธอก็เรื่องของเธอ
ดุกันเลยอันนี้
เราไม่ไปยุ่ง
ดุยายแรง
แต่ถ้าเมืองไทยไม่ได้คน
แต่ฟังนะเพราะว่ามันจริง
ใช่ คนทางเมืองไทยอะความหวังดีเขาเยอะ
อ่าฮะ
แม้แต่เพื่อนเข้ามาเธอต้องอย่างนั้นนะเธอต้องอย่างนี้
จัดแจงแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs>
อยู่นี่เธออย่ามานั่งกันนี่บ้านของฉัน
ความเป็นจริงนะ
นี่บ้านของฉันชีวิตฉัน เธอยุ่งไม่ได้แต่ถ้าเวลาเราหิวอยากกินอะไรก็ช่วยทำให้หน่อย
เอ้ย เราอยู่กันสองคนเนี่ยเนอะบอกเลย ขนาดบอกรอทำให้กินยังไม่มาหาฮะ ติดหลานนะฮะ
โอ้โหไฟไปแต่ละทีมันต้องหอบนะ
เข้าใจ
โอ้ย สมัยก่อนเราคนเดียวนี่ก็ ในจักรยานก็เดินแป๊บเดียวอ๋อตอนนี้โอ้โหทั้งไอ้นู่นทั้งไอ้นี่
ใช่ไหม <laughs> ไอ้ลงทุน
ทั้งอาหารเด็ก
คลิปนี้เอาบรรยากาศคุณยายมาส่งหลาน มาดูเฉยๆนะ ยังเหลืออีกตั้งปี ปีหน้ามาดูใหม่พี่น้องขาเนาะ
โอ้ อ้าวเหรอความฝันว่าจะได้ว่าเวลาว่างมากนี่ยังอีกเหรอ
อ่ะเนาะเพราะว่า2 ขวบครึ่ง อันนี้เพิ่งจะ ขวบ3 เดือน นะเอ้ย
อัน นี้เขาเรียกว่าเริ่มต้นอนุบาล
ใช่
แต่ของเรายังเป็นแค่เด็กเล็กอยู่
ใช่ มาดูเฉยๆดูบรรยากาศค่ะพี่น้อง ลูกหลานมาสุข
เอาหายไปไหนแล้ว
เขาเรียกว่าความสุขในต่างแดนนู่นน่ะ เข้านู่นน่ะเห็นไหมเก่ง
เห็นไหม เห็นไหมเด็กที่จะเข้าโรงเรียนได้ก็ต้องเป็นแบบนั้น
ตัวให้สลอเลย
คือไปไหนอะไรก็ได้ไม่ตื่นคน
อันเนี้ยพ่อแม่มาส่งมีสิทธิ์ร้อง เพราะมันติดมือพ่อแม่เนี่ย อันนู้นนี่ไปเนี่ยเลยลงมาดูกัน มาลุ้นกันปีหน้า
ไม่ร้องหรอก มาฟังก็ไม่ร้อง
แต่เขาบอกว่าเด็กที่เกิดในปี 2023 ลงทะเบียนตอนนี้ได้ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่เราต้องลงทะเบียนตอนนี้ค่ะ
ในเว็บไซต์เหรอ
ใช่ค่ะเราต้องไปเหมือน anmelden เหมือนเราต้องไปลงทะเบียนก่อนใช่ไหมคะแล้วเราก็ต้อง เขียนโรงเรียนไปแบบว่าเหมือนโต๊ะผ้าอย่างเงี้ย กันหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรประมาณนี้
โอเค โอเคโอเค